สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับร้านค้าเพิร์ลนะคะ ประจำวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกแปด นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่ในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ หากคุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert แล้วแล้วก็แม่บ้านขออนุญาตแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password ด้วยนะคะ ใช้แค่ลิงก์ ยู อาร์ แอล ในการเติมเท่านั้นเองสำหรับวิธีการเติมนะคะ สามารถเข้าไปดูคลิปที่แม่บ้านเคยทำไว้ก็ได้ หรือจะสอบถามทางร้านโดยตรงเลยก็ได้นะคะ โดยสามารถติดต่อกับทางร้านได้ทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ ไลน์ แอด Official เลยนะคะเรทราคานะคะ สามารถตรวจสอบได้ตามนี้เลย แล้วก็รบกวนสอบถามทางร้านทุกครั้งนะคะ เพราะเรทราคาบางทีก็จะมีขึ้นขึ้นลงลงขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นนะคะ ก็ถ้าเกิดไม่แน่ใจยังไงก็สามารถสอบถามทางร้านก่อนได้เลยนะคะ ว่าราคาในตอนนั้นจะเป็นสักเท่าไหร่นะคะ ถ้ายังไงก็ขออนุญาตฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะก็มีของนิดหน่อยนะคะ ก็ไหนก็จะหลักๆจะเป็นเรื่องสัตว์เลี้ยงกลับมานะคะ แต่ว่ามีแค่ไหนเราก็พูดแค่นั้นละกันนะคะ ซึ่งขออนุญาตพูดเรื่องเกราะม้าก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งใหม่ที่เข้ามาวันนี้ก็คือเจ้าม้าครอกดันโลนะคะ หรือว่าม้าสิบตัวที่สี่นั่นเองเอ่อเกราะคอกดันโลจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเอ่อถ้าเกิดใครอยากเห็นเอฟเฟกต์เต็มๆอ่ะจำเป็นต้องเปิดภาพ remaster แล้วก็เปิดเอฟเฟกต์ให้เต็มด้วยนะคะ มันจะมีเนี่ยเอฟเฟกต์แบบ อธิบายไม่ถูกอ่ะ เป็นเหมือนละอองนะคะ เออ เป็นละอองน้ำเงินนะคะ ฟุ้งฟริ้ง ซึ่งเอาจริงๆมันก็แอบน้อยไปหน่อย แต่ว่าส่วนตัวแม่บ้านอะชอบประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ ชอบที่มันเป็นเกราะแล้วก็ความแบบน้อยแต่เรียบหรูอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอาง่ายๆคือถ้าใครชอบก็ซื้อใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ซึ่งเกราะมาของดันโลนะคะ ก็ราคา สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ซื้อได้ตระกูลละหนึ่งครั้ง แล้วก็ย้อมสีไม่ได้นะคะ เกราะนี้ใส่ได้เฉพาะคอกดันโลตัวเดียวนะ ตัวอื่นใส่ไม่ได้นะคะ ถ้าคุณไม่ใช่คอกดันโลอย่าซื้อนะ โอเค ก็จะหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อืม โอเคต่อไปวันนี้มีใบขยาย preset วัตถุโบราณหนึ่งช่องนะคะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ใบขยาย preset สัตว์เลี้ยงหนึ่งช่องนะคะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเช่นเดียวกัน เนื่องจากวันนี้มีการ reset preset วัตถุโบราณกับสัตว์เลี้ยงนะคะ เพราะว่ามีการเพิ่มขยายเข้ามาก็เลย reset นะคะ อย่าลืมไปตั้งค่าใหม่กันด้วย ต่อไปแพ็กเกจขนคอกดันโลนะคะ ราคา ห้าร้อยห้าสิบแปด บาท แพ็กเกจนี้ถ้าเกิดใครอยากจะได้จริงๆแนะนำว่าควรซื้อนะคะ เพราะว่าแพ็กเกจนี้มันเอ่อนานๆมาทีนึงจริงๆมาแบบ ปีหนึ่งหรือสองปีครั้งได้เลยนะคะ เพราะว่าขนของดันโลตัวเนี้ยมันไม่ค่อยมันจริงๆมันแทบไม่มาเลยดีกว่า มันมาน้อยมาก มันเคยแจกแล้วก็เคยเอามาขายด้วยนะคะ ซึ่งแบบ ประมาณแบบอ่ะ สองสาม ปีบางทีมาทีนะคะ โดยประมาณนั้นถ้าเกิดใครสนใจจริงๆก็แนะนำไม่ซื้อนะคะ แต่ว่าม้าใช้ได้แค่ตัวละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะ ก็คือใช้ขนได้แบบอย่างตัวละหนึ่งครั้งนะคะ ซึ่งเอ่อขนพวกนี้มันคือเป็นการเพิ่มนะคะ ความเร็ว ความเร่งแรงเบรกม้าแรงหมุนอะไรอย่างเงี้ยของม้าไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือเป็นขนนกที่เอาไว้เพิ่ม status ให้ม้าตัวนั้นนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนถ้า reset นะคะ ขนก็จะหายนะ หมายถึงว่าที่เราเพิ่มไปอ่ะมันหายนะ เพราะฉะนั้นคิดให้ดีๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งแบบ ถ้าเกิดแบบต้องเออเป็นแบบเหมือน status ตายตัวแล้วอะค่อยใช้นะคะ ซึ่งก็ซื้อได้แต่คนละสามครั้งนะคะสำหรับเซตนี้ แพ็กเกจการฝึกสัตว์แสนพิเศษนะคะ ราคา ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาท อ่ะสำหรับสายม้านั่นเอง ใครจะเข้าสายม้าแนะนำให้สอยแพ็คนี้เนาะ เพราะว่าสามารถเลือกได้สองอย่าง ก็คือเลือกชุดม้าได้ เลือกสัตว์ เอ่อ สัตว์เลี้ยงเป็นน้องสิงโตไปช่วย หรือใบเปลี่ยนทักษะพาหนะแปดใบนะคะ แล้วก็ใบลดเลเวลแปดอัน เอ่อ ใบฝึกพาหนะทั้งหมดสามอันนะคะ ไอคัมภีร์เพิ่มประสบการณ์พาหนะไม่ไม่แนะนำนะคะ เราไปหาเอาในเกมก็ได้ เลือกอย่างอื่นอะไรก็ได้คุ้มหมดยกเว้นอันนี้นะคะต่อไปแพ็กเกจเลือกสัตว์เลี้ยงล้ำค่านะคะ ราคา ห้าร้อยหกสิบเจ็ด บาท ก็จะมีน้องหมีขั้วโลก มีเม่น มีลามาจ้ำม่ำนะคะ มี เอ่อ ลาคารอนโฮมี่เด็กนะคะ ตัวสีดำกับสีขาว สุนัขตำรวจคูนิวค่ะ แล้วก็แพ็กเกจกอปปี้คูณสามตัวนะคะ ราคา หกร้อย บาท แพ็กเกจสาวรับใช้นะคะ สี่ตัวในราคา แปดร้อยเก้าสิบหก บาทเท่านั้นนะคะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าลืมว่า โอ้ใบสร้างตัวละครซีซั่นอันนี้มีด้วยเหรอ หรือว่ามันรี <laughs> ใบสร้างตัวละครซีซั่นสามพันไมล์นะทุกคนอันนี้ละคนละหนึ่งครั้งนะคะ เผื่อใครสนใจ เพิ่งเห็นเหมือนกันเนี่ย อ่ะ เออ เออ มันมีมาสักพักเลยเนาะแม่บ้านไม่ได้ดู เออ โอเค โอเค เอออย่าลืมนะคะ ชุดโตขึ้นกับท้าลมร้อนนะคะจะอยู่จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลย ไม่วนกลับมาอีกแล้วนะคะ ย้ำอีกทีหนึ่ง โอเค สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ถ้าอย่างนั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะ สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย